รู้น้อยแต่ลงมือทำดีกว่าคนรู้เยอะแต่ไม่ทำอะไรเลย ใช่ครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ มีหลายคนเลยนะครับที่เป็นลูกศิษย์ผมเนี่ยอยากจะมาทำออนไลน์ อยากจะมาขายของออนไลน์ แต่ติดตรงที่ว่าเขามัวแต่ศึกษาหาข้อมูลอยู่นั่นแหละครับ แต่ไม่ยอมลงมือทำสักทีครับ พอรู้ข้อมูลเยอะๆครับ ก็ติดตรงนู้นติดตรงนี้ไม่กล้าทำอันนู้นเพราะกลัวอันนี้ ไม่กล้าทำอันนี้เพราะกลัวอันนั้นครับ แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ลงมือทำผ่านมา 2 ปี 3 ปีชีวิตเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไปเปรียบเทียบกับอีกหนึ่งคนนะครับที่ไม่ค่อยรู้อะไรมากมายครับ รู้เพียงแต่ว่าอยากทำออนไลน์แล้วก็เริ่มที่จะลงมือทำแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้จากการลงมือทำไปเรื่อยๆ ลงมือทำไปบ้างผิดบ้างถูกบ้างแบบนี้นะครับแล้วผลผลิตก็ค่อยๆออกมา มีตัวอย่างหนึ่งนะครับเรื่องเถ้าแก่น้อย คุณต๊อบเถ้าแก่น้อยทุกคนคงจะน่ารู้จักกันดี เคยดูหนังของเขาใช่ไหมครับตอนที่เขาติดต่อเอาผลิตภัณฑ์ไปเสนอขายเซเว่นนั้นเนี่ยเขาไม่รู้อะไรเลยครับเขาไม่รู้ว่าการเอาของไปเสนอขายเซเว่นนั้นเนี่ยมันจะมีกระบวนการขั้นตอนที่หฤโหดยากมากน้อยขนาดไหน การที่เขาทำไปด้วยความไม่รู้แบบนี้แหละครับทำให้เขากล้าที่จะลงมือทำทำให้เขาครับศึกษาจากการลงมือทำไปเรื่อยๆขอเพียงอย่างเดียวคือเป้าหมายเขาต้องชัดแล้วก็ไม่หยุดลงมือทำในทางตรงกันข้ามนะครับมีหลายคนครับอยากเอาของเข้าเซเว่นไปศึกษาต่างๆ มากมายเลยก็พบว่าโอ้โหการเอาของเข้าเซเว่นนั้นเนี่ยต้องมีหลักเกณฑ์ต่างๆ มากมายเป็น 10 เป็นร้อยครับสุดท้ายโอ้ท้อครับไม่ทำไม่ไหวตัวอย่าง 2 ตัวอย่างเนี้ยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าคนที่รู้น้อยแต่ลงมือทำดีกว่าคนที่ศึกษารู้รอบด้านไปหมด แต่กลัวว่าจะติดนู่นติดนี่สุดท้ายไม่ลงมือทำอะไรเลยครับคุณต๊อบเถ้าแก่น้อยพิสูจน์ให้พวกเราเห็นแล้วนะครับว่าการที่เขาทำแบบไม่รู้แล้วเขาค่อยๆเรียนรู้จากการลงมือทำเขาสามารถเอาผลิตภัณฑ์หรือเอา product ของเขาเข้าสู่เซเว่นได้ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ผมจะให้เป็นข้อคิดไว้ในคลิปนี้นะครับว่าคนที่รู้น้อยแต่ลงมือทำและอาศัยการเรียนรู้จากการลงมือทำนั้น ย่อมได้ผลดีกว่ามัวแต่ศึกษาหาข้อมูล หาความรู้ต่างๆ มากมาย แล้วก็เอาข้อที่เราทำไม่ได้มาเป็นอุปสรรคในการลงมือทำคุณอยากเป็นคนแบบแรกหรือแบบที่ 2 ลองคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์